ผมก็มีแขกรับเชิญอีกแล้วครับ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นโรคคล้ายกัน ผมก็เลยจับมาแมทกันเลยว่าโรคคล้ายกันเนี่ยก็คือโรคของความปวดครับใครเคยมีปัญหาเรื่องความปวดครับโดยว่าปวดศีรษะปวดหัวข้างเดียวปวดไมเกรนเนี่ยมันปวดลึกๆเหมือนเอาเข็มแทงมันทรมานนะครับใครได้เป็นโอ้โหตื่นขึ้นมาเนี่ยมันปวดแบบมันหนักนะครับเหมือนกันกับเอาก้อนหินมาทับเนี่ยนะครับฉะนั้นวันนี้ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่ชมรายการอยู่เนี่ย ได้พบกับ ทั้งสองท่านได้เลยนะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณสุนีนะครับมารกลนะครับสวัสดีครับคุณสุนีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็นี่คือคุณสุนีนะครับคุณสุนีนี่บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านเกิดอยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
เอาบ้านเกิดอยู่ช้างโอ้พี่น้องเกิดสายเชิงเทราแปดริ้วพวกเนี้ยดูเราอยู่เยอะบางน้ำปรุงน้ำเปรี้ยวเนี่ยตอนนี้กำลังดูเราอยู่นะครับอันนี้เป็นคนแปดริ้วนั่นเองฉะเชิงเทรานะครับท่านสองครับชื่อคุณอุไรวรรณนะครับสร้างวิบูลย์นะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เชิญท่านผู้ชมนะครับดูหน้าค่าตาได้เลยสวัสดีครับคุณอุไรวรรณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ก็คือคุณอุไรวรรณนะครับบ้านอยู่ไหนนะครับ
บ้านเดิมอยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
อยู่นนทบุรีนี่เอง
นนทบุรีค่ะ
ครับผมอยู่แถว
แถวท่าอิฐค่ะ
โอ้โหแถวท่าอิฐนั่นเองนะครับนะแถวนนท์ตอนนี้ก็เจริญรุ่งเรืองกันไปเยอะแล้วนะครับอันนั้นคุณ อุไรวรรณเนี่ยนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อายุ53ค่ะ
อายุ53ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่53นะแสดงว่าดูแลร่างกายดีนะถ้าหากดูแลดีๆกว่านี้หรือทานเอนไซม์ต่อเนื่องนะครับ วัยจะต่ำลงนะครับถึงอายุมากขึ้นวัยจะลดลงนะครับเอาละทั้งสองท่านเนี่ยนะ ปรากฏว่ามีปัญหาสุขภาพคล้ายกัน นะครับเอาเป็นว่าถามคุณพี่อุไรวรรณก่อนละกัน
ค่ะ
เรื่องของร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นปัญหาสุขภาพให้ตนเองต้อง ทรมานต้องเบื่อหน่ายต้อง คือมันเบื่อนะที่ต้องมาเป็นโรคแบบเนี้ย
อยากตายเลยอะค่ะ
ครับนะครับ
อยากตายเลยอะนะคะเพราะว่าคือตัวเองเนี่ยพอหลังจากแต่งงานแล้วแล้วก็มาทำกิจการของตัวเองก็คือมาปักฉลุก็ต้องนั่งอยู่หน้าจักรนะคะนั่งอยู่กับจักรแล้วก็ต้องนั่งท่าเดิมๆอยู่นานมาก
ครับ
ก็เป็นประจำหลายสิบปี
ก็คือ หลายสิบปีวันๆนี่อยู่แต่ห
ค่ะ อยู่ที่จักรนะคะอยู่ที่จักรแล้วก็คือสายตาก็ต้องใช้เยอะเพราะว่าจะต้องดูฝีเข็มดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้าจักรอยู่ที่จักร ครับ นะครับ
มันก็เลยระบบประสาทเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมถอยอันนี้หมอเขาบอกนะคะเขาบอกว่าระบบประสาทเราเนี่ยมันก็จะเริ่มเสื่อมถอยสายตาก็จะแย่ลง
ครับ ครับ
อย่างอายุดูถ้าดูรูปร่างว่ายังดูดีแต่จริงๆแล้วระบบในร่างกายเนี่ยมันไม่ดีเลยอะค่ะ
แล้วครับ
ค่ะมันไม่ดีเลยก็คือเริ่มจากจะปวดศีรษะก่อน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็จะปวดมาที่เบ้าตา
โอ้โห
แล้วเปลือกตาเนี่ยจะลืมไม่ค่อยขึ้นแล้วจะหงุดหงิดเป็นคนแบบหงุดหงิดเจ้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ
ครับผม
เริ่มไหลมาที่ท้ายทอย
อืมปวดลงมา
ท้ายทอยนี่จะแข็งปวดมากเลย
โอ้โห
ให้หมอแผนโบราณนวดนะคะเขาบอกว่า
ครับครับ
ไหล่เนี่ยแข็งยิ่งกว่าผู้ชายอีก
อื
มันเป็นก้อนเลยอะค่ะมันกดไม่ลงเลยอะ
ม ครับ มันเริ่มจะเป็นเขาเรียกว่าไหลติดเอ็นยึด
มันปวดมากไหล่ติดใช่แล้วแขนข้างซ้ายเนี่ยถ้าสมมติว่านอนเอามือไว้ที่ศีรษะเวลาจะเอาลงต้องเอาแขนขวาช่วยยกเอาลงมา
ครับ อื
มันถึงจะลงมาได้หลังจากนั้นก็จะมาปวดที่เอวปวดที่เอวแล้วก็ร้าวเป็นเส้นเป็นเส้นจากสะโพกเนี่ยมาที่หัวเข่า
ม ครับครับ อืม ครับ
ถ้าเรานั่งพับเข่าเนี่ยถ้าจะยืดเนี่ยเหมือนคนแก่อายุสักประมาณ60-70มาค่ะ
ครับ
ก็คือโอยลุกก็โอยนั่งก็โอยอะค่ะมันทรมานเดี๋ยวบันไดอย่างเงี้ย
อื มครับ ครับ
ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวอะค่ะจนแบบก็คือตัวเองก่อนที่จะมาเจอเอนไซม์นี่ก็ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ
ทานทุกอย่างที่เขาบอกว่ามันดีช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยหายจากการเจ็บป่วย
ครับ
แต่ว่ามันไม่เห็นผลเลยอะค่ะ
อืม
รักษานิดนึงคือสามีเนี่ยรับราชการเป็นนายทหาร
ครับ
เรารักษาโรงพยาบาลเนี่ยเราเบิกได้ทุกบาททุกสตางค์
อืม
แต่ก็แทนที่มันจะหายถูกไหมคะแต่มันกลับมีโรคเพิ่มมากขึ้นมา
ครับผมเพราะว่า โอ้โหแทนที่จะเขาเรียกว่ามันจะบรรเทาอาการและให้หายลงไปได้ครับสะสม
ใช่ ใช่ กับสะสม
อื
คือจากเราทานยาเยอะ
ม ครับ
สารเคมีในยาเนี่ย
ครับ
มันก็จะตกค้างในไตในตับ
ครับผม
ทำให้ตับไตเราเนี่ยคือไม่ปกติเหมือนคนอื่น
อืม ครับ
เวลานอนนี่ก็จะฉี่บ่อยฉี่ขัด
อืม
ก็คือผลข้างเคียงจากยาเคมี
ครับ
จากสารเคมีตรงนั้นแต่ก็
อืม
พยายามที่จะเอาพวกสมุนไพรอะไรเนี่ยมาดูแลสุขภาพ
คือพยายามหาช่องทางอื่นเสริม
ใช่แต่มันก็
นะครับเพราะว่าจะไปอาศัยเคมีบำบัดอย่างเดียวก็ไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ครับ
คุณจะอย่างสมมุติว่าคุณเป็นโรคหนึ่งเนี่ยคุณใช้ยาเคมีบำบัดเนี่ยนะ
ครับ ครับ
คุณจะได้แถมมาอีกสองสามสี่ตามมาเรื่อยๆค่ะ
อืมนะครับนี่ก็คือความเป็นจริง
อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะเพราะว่า
ครับเรื่องจริงครับ
ตัวดิฉันเนี่ยได้กับตัวเองเลยค่ะพูดได้เต็มปากเลยว่าได้กับตัวเองเลย
ครับ อืมครับ
จนกระทั่งมาเจอเอนไซม์เนี่ยค่ะ
ครับ
เพื่อนเขาให้ทดลองกินแต่ด้วยที่ว่าเราได้ทานอะไรมาเยอะแยะหลายอย่าง
คือเราผ่านร้อนผ่านหนาวใครบอกว่าอะไรดีเอาหมดแล้วมาเห็นอย่างนี้มันก็พื้นๆก็นึกว่า
ใช่ เอาหมด ทุกอย่าง ไม่สนใจเลย
คือมันก็คงเหมือนกันนั่นแหละอืม
ใช่แล้วดูข้างซองเนี่ยอันนี้พูดตรงๆอย่าโกรธกันนะ
ครับ ครับครับ
แกงสับปะรดมะละกอเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะมาช่วยเราได้
เออ ครับ ครับผม
ไม่สนใจ
ครับ
ไม่สนใจเลยไม่ต้องมาพูดเลยบอกมาไม่
เพราะว่าเรากินอย่างที่ดีๆแพงๆเยอะๆอืมครับ
ใช่ ใช่นำเข้าจากต่างประเทศก็กินไม่ใช่ไม่กินนะทุกอย่างสมุนไพรจีนก็ผ่านมาแล้ว
อ่า ขวด
USA ก็ผ่านมาแล้ว
ขวดละ 2-3 พันกินมาหมด
ทุกอย่างเป็นหมื่นยังกินเลยเพราะเราอยากหายอ่ะคนที่ไม่เป็นนะคะเขาจะไม่รู้เลยว่าความทุกข์ทรมานของร่างกายเป็นยังไง
โอ้โหครับ ครับ โอ้โหครับ
ค่ะจนกระทั่งเนี่ยมาเจอเอนไซม์คือกินเนี่ยกินแบบประเภทแบบไม่ได้เชื่อนะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าไม่เชื่อไม่เป็นไร ช่วยกินตามที่บอกหน่อยก็คือกินมื้อละ2
อืม
ซอง
ครับ
วันหนึ่งก็คือ6 ซอง
ก็กินตามที่เขา
ก็กินตามที่เขาบอกเพราะเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นผลเนี่ยเขายินดีคืนเงิน
บอก อ๋อเรื่องของเรื่องก็เลย
เรื่องของเรื่องก็เลยเอาก็เอาอะไรประมาณเนี้ย
เพราะว่า ก็กินส่งเดชไป
ใช่ใช่กิน
กล่าวว่ายังไงก็ไปเอาตังค์คืนแน่
ใช่ใช่ได้เงินคืนแน่นอนได้กินฟรีแน่เลย
ครับ
งานเนี้ยได้กินฟรีในใจคิดนะแต่ปรากฏว่าพอกินไปได้ประมาณเกือบกล่องครึ่งอ่ะ
ครับผม ครับ
มันเอ๊ะ เอ๊ะคอรู้สึกมันจะหายเคล็ดนะมันหายปวด
คือที่เคยหนักหนักอยู่
ใช่แล้วก็ตอนตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยที่แบบว่ามันไม่อยากจะลุกอ่ะมันก็แบบลุกขึ้นมาแบบกระปรี้กระเปร่า
ครับคือเขาเรียกว่า นอนอยู่นี่นะมันอ่อนเพลียและเหี่ยใจโอ้โหมัน
มันประเภทขี้เกียจ
มันออกอาการขี้เกียจไม่
ขี้เกียจไม่อยากลุก
กระฉับกระเฉงอ่ะ
ใช่ขี้เกียจแล้วบางครั้งมีความรู้สึกเราจะอยู่ไปทำไมเนี่ยลูกเราก็ไม่มีอยากตายบางทีอยากตายมันทรมานอ่ะ
อืม อืม อืม
มันจะอาเจียนมันจะอะไรอู้สารพัดเลยคนที่ปวดไมเกรน
ครับ โอ้แต่ใช้เวลาแค่กล่องครึ่ง
กล่องครึ่ง
ที่เรารู้สึก
ใช่เรารู้สึกว่ามันดีขึ้นมันเบา
นะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ที่รู้สึกนี่หมายความว่าเหมือนกับเรากินข้าวครับเวลาเรากิน
ค่ะ แล้วอิ่ม
เราอิ่มแล้วเรารู้ด้วยว่าเราอิ่มยังไง
ใช่ใช่นะประมาณ
แต่คนที่เขาไม่ได้กินกับเราอย่างเงี้ยเขานั่งดูอยู่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าความอิ่มมันเป็นยังไงกินแล้วเอนไซม์มันช่วยยังไงเขายังไม่รู้ฉะนั้นคุณคือคนต่อไปที่ควรจะกินนะครับ
ค่ะ ใช่ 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 คืออยากจะบอกเลยนะคะว่าตรงเนี้ยคือไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะคะเพราะว่ามันมีสิ่งที่เราคิดไม่ถึงอะว่าจะมาช่วยในระบบร่างกายเราได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเอนไซม์เนี่ยก็เคยศึกษาเคยรู้ว่าเอนไซม์เนี่ย
ครับ
ช่วยสร้างเซลล์ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรง
ครับ
ดักจับเชื้อโรคอะไรพวกเนี้ยเค
ครับ
ยได้ยินมาบ้างแต่ก็ไม่
เพราะเอนไซม์ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วในเรื่องของ
ค่ะ
การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายซึ่งมันเป็นตัวพระเอกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้ว อยู่ในซองของเราเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ยมีทั้งหมด370เกือบ400ชนิดละ
ค่ะ นั่นน่ะสิอันเนี้ยคือพิเศษกับของคนอื่นของคนอื่นก็จะมีประมาณ10
ครับ
กว่าชนิด
ครับยังมากไม่เกิน 20พอเกินกันปุ๊บมันย่อยกันเอง
20 กว่าชนิด ใช่ ค่ะ
แล้วมีอยู่เจ้านี้เจ้าเดียวที่ผ่านการร้อนยิ่งร้อนยิ่งออกฤทธิ์
อืมค่ะ
ออกฤทธิ์ดีที่น้ำร้อนร้อน80 องศาอีกต่างหากเจ้าอื่นเจอความร้อนตายหมดเลย
ค่ะ ทีแรกก็แปลกใจ อืมค่ะ
อันนี้มันแปลกกว่าเขาอีก
อันเนี้ยถือว่าอัลเลาะห์ส่งมาให้นะได้เจอกับเอนไซม์อันนี้ทำให้สุขภาพร่างกายเราเนี่ยคือแข็งแรงแข็งแรงกว่าที่อายุเรา
นะครับ ครับ ครับ ครับแล้วตอนนี้ทานต่อเนื่องมา
ค่ะ ก็ทานต่อเนื่องมาค่ะก็คิดว่าจะทานให้ครบ6
ครับ
กล่องอะค่ะ
ก็กำลัง
ถ้าครบ 6 กล่องแล้วถ้าร่างกายเราแบบปกติแล้วก็คิดว่าจะทานไปเรื่อยๆ
คือจะเบาลงหน่อย
ดูแลสุขภาพใช่ก็อาจจะวันละสัก3
ครับนะครับ
ซอง2 ซองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนะครับเอาละฝากท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งท่านนะครับที่ เขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตมาด้วย การที่มีสุขภาพแย่ๆแล้วก็สภาวะจิตก็ตกต่ำตามไปด้วยนะครับทำให้หลายคนมีโอกาสคิดสั้นอย่างที่คุณพี่อุไรวรรณนะครับสร้างวิบูลย์เนี่ยนะครับมีความคิดอยู่แวบหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่สนับสนุนความคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
มันทรมาน
คือคนเรานะครับในเมื่อมันทรมานมันก็คิดไปต่างๆนานา
ความทรมาน ใช่
นานาจิตตังของใครของมันเอาละมาคุย